คลิปนี้จะมาสอนวิธีการทำไอติมกะทิสูตรคนใต้ใจเต็มนะครับสูตรนี้ใช้เวลาทำแค่สิบนาทีก็พร้อมทานได้เลย มาดูวิธีการทำนะครับบางจะใช้กลิ่นวานิลาครึ่งช้อนชานะครับอ่าสูตรนี้ไม่ต้องใช้เครื่องชั่งเครื่องตวงอะไรทั้งนั้นนะครับใช้แค่ช้อนอย่างเดียวนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เอากะทิอร่อยดีเนี่ยใส่ลงไปหนึ่งกล่องนะครับอันนี้เป็นกล่องสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับส่วนถ้าใครอยากกินคนเดียวเนี่ยก็ชุดขวามือเลยนะครับนี่กะทิกล่องเล็กกับหม้ออันเล็กนะครับอ่าใส่กะทิเสร็จแล้วต่อไปบางก็จะใส่แป้งข้าวโพดหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ นี่นะครับบางก็จะใช้ของ Big C Happy Pie Pro นะครับอ่าใช้หนึ่งช้อนนะครับอย่าเยอะเกินนะครับนี่ใส่ลงไปหนึ่งช้อนใส่แป้งเสร็จก็ใส่น้ำตาลนะครับชอบหวานๆก็ใส่หนึ่งช้อนโต๊ะหรือถ้าชอบหวานน้อยก็ครึ่งช้อนโต๊ะก็พอครับ อ่าใส่น้ำตาลเสร็จแล้วต่อไปบางก็จะใส่นมข้นหวานนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับใส่ลงไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับแต่ถ้าใครอยากได้หวานๆอร่อยๆก็ใส่ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะได้เลยนะครับอ่าใส่เสร็จก็เอาช้อนมากวนแบบนี้ครับเสร็จแล้วเราก็จะเอาหม้อที่เราผสมเนี่ยขึ้นไปอุ่นบนไฟอ่อนๆแบบนี้นะครับย้ำนะครับห้ามใช้ไฟแรงเด็ดขาด ถ้าหากว่าใช้ไฟแรงเนี่ยเดี๋ยวมันมันจะแตกมันจะพังนะครับนี่อ่าใช้ไฟอ่อนๆอ่าเราอุ่นเพื่อให้มันละลายก็พอครับพอมันเริ่มมีควันขึ้นมาก็ยกได้เลยนะครับย้ำนะครับไฟห้ามแรงเอาที่เราสามารถเอามือจับได้นะครับถ้าหากว่ามือเราจับหม้อไม่ได้เนี่ยแสดงว่ามันร้อนเกินไปก็ต้องลดไฟนะครับพอควันขึ้นก็รีบปิดไฟแล้วก็ยกเลยนะครับอย่ารอให้มันเดือดและต่อไปก็เช่นเคยนะครับก็จะเป็นการทำแข็งนะครับวิธีการทำก็เหมือนเดิมครับบางจะเอาน้ำแข็งบดเนี่ยใส่ลงไปในกะละมังแบบนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับก็จะเอามือเนี่ยแหวกให้มันเป็นวงแบบนี้ครับนี่แหวกเสร็จแล้วต่อไปเราก็จะเอาหม้อเนี่ยปักลงไปก่อนครับนี่ปักลงไปเพื่ออะไรเพื่อให้น้ำแข็งมันละลายนะครับนี่มันจะได้เป็นทรงอ่าคลิปนี้มันใช้เวลาทำประมาณสิบนาทีกว่านะครับบางก็เลยต้องใช้นาฬิกาจับเวลานะครับเพราะว่าบางจะเร่ง speed คลิปนี้และเพื่อป้องกันพวกเกณฑ์มาเม้นว่าบางโกงเวลานะครับอ่าแล้วพอกะทิมันเริ่มเย็นแล้วเนี่ยต่อไปนะครับเราก็จะเอาน้ำที่มันละลายเททิ้งนะครับแล้วเราค่อยใส่เกลือทีหลังเกลือเนี่ยบางจะใช้เกลือทิพย์ครึ่งซองนะครับหรือถ้าใครมีเกลือเม็ดก็สามารถใช้แทนได้นะครับ อ่านี่นะครับเกลือทิพย์อ่าแล้วจุดที่ใส่เนี่ยบางจะใส่ขอบๆนะครับไม่เน้นตรงกลางเพราะว่าเดี๋ยวเราจะหมุนหม้อนะครับกะทิมันก็จะไปอยู่ขอบๆนี่ครับปักลงไปแล้วก็ทำการหมุนนะครับนี่และตอนหมุนเนี่ยบางจะใช้ที่ตักไอติมมาช่วยนะครับหรือถ้าหากว่าใครไม่มีที่ตักไอติมก็สามารถใช้ทัพพีข้าวแทนก็ได้นะครับอันนี้เป็นที่ตักไอติมราคายี่สิบกว่าบาทนะครับบางได้มาจากร้านทุกอย่างยี่สิบนี่นะครับหมุนไปเรื่อยๆนะครับ อ่าพอน้ำแข็งมันละลายเราก็เทน้ำทิ้งนะครับ ส่วนเกลือเนี่ยถ้าเราใส่เยอะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใส่เพิ่มครับนี่ อ่าตอนนี้พอมันจับตัวเป็นก้อนเราก็ต้องใช้ช้อนเนี่ยตักออกไปนะครับนี่อ่าตอนนี้มันก็เริ่มแข็งแล้วนะครับนี่สังเกตไหมครับ อ่าตอนนี้เริ่มเป็นรูปเป็นทรงแล้วนะครับ หลังจากนี้นะครับเราจะหมุนไปเรื่อยๆ แล้วก็เราจะใช้ไอ้ที่ตักไอติมเนี่ยเกลี่ยไอติมให้มันไปทั่วหม้อนะครับ มันจะได้เย็นๆอ่าแล้วพอมันเริ่มแข็งแล้วเนี่ยเราก็จะขูดออกมาผสมกับในส่วนที่มันยังไม่แข็งนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไป แปด นาทีแล้วนะครับ แปด นาทีเนี่ยได้ไอติม soft serve เนียนๆนุ่มๆแบบนี้นะครับนี่อ่าอันนี้มันก็จะเหมือนไอติม Dairy King อะครับส่วนรสชาติเนี่ยอร่อยครับ แต่ถ้าอยากให้อร่อยกว่านี้บังแนะนำให้ใส่นมข้นหวานเยอะๆครับ แต่บังกลัวน้ำตาลเยอะเกินไปบังก็เลยใส่น้อยๆ และส่วนใครอยากได้ไอติม hard serve แข็งๆเนี่ยทำต่อเพิ่มอีกสัก สอง นาทีให้ครบ สิบ นาทีนะครับ มันก็จะได้ไอติม signature แข็งๆแบบนี้นะครับนี่ อันนี้เขาเรียกว่าไอติม hard serve นะครับนี่